แหมโอ้โหมันจะปืนพกเก็บไว้ อ่ะเอออุ้ย
ต้องการกระสุนแมกนัม
มาขนาด ไฟเออร์สองตัว อะไรวะ โอ้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ้ยอะไรอะไร ทำเครื่องเนาะ
มีอะไรให้เก็บอีกไหมเนี่ย
ทำเครื่องเลย ทำอะไรทำอะไร
โอ้เต็มละ ระเบิด คอมมอนอะไรเข้ามา นำเลย เฮ้ยกระสุนอะไรอะ
ปืนกล
เอา
ระเบิด
ไม่เอาอะ
ไอ้กูปืนมีแล้ว
พื้นที่เต็มแล้วอะเฮ้ยเก็บระเบิดเก็บระเบิด
นี่ เอาไป
จะเอามาไหมวะ
อีก9 นัดทิ้งไป
อืม ทิ้งไหมเหอะ เล่นสไนเว้ย
เอ้ยอันนี้ต้องซุ่มหน่อยต้องซุ่มยิงมันทำได้หรือเปล่าวะ เก็บเก็บ
มีคุณโกสเกมเมอร์เป็นผู้นำทางสบาย เราได้เสียเลือดนิดเดียว
แต่กูเสียเยอะ
นำไปเลย
เราคือผู้นำทางเว้ย
ท่านคือผู้นำทาง
กูเป็นไกด์ให้มึงนะเนี่ย
ชุดแม่งปีด
เป็นไกด์บ้าอะไรโดนเสียบอย่างเดียว
เห็นชุดได้อยากยิงทิ้งอะ
กูเป็นคนรักสัตว์เว้ย รักสัตว์สงวนหมาลาย นี่ตังไว้ตัง
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้โหมึงลืมได้ไงวะ
ไม่เอาอะ โอ้เก็บ
ถ้ากูหยิบเลยก็ได้วะ
ไปเลย
อ้อมไม่ได้ทิ้งไป
ยังจะเอามา ยังจะหยิบมาอีกนะ
ก็ดูว่าฟิลิตี้หรือเปล่า มันจำกัดปืนนี่หว่าจำได้ มันจะมีบอกว่าปืนอะไรมั่ง
อ๋อไอ infinity นะ
เอออย่างเนี้ยปืนพกไม่ได้ก็บอกเดียว
ก็ จำกัดปืน
ถ้าเป็นปืนพกรุ่นอื่นใช้ไม่ได้
อือฮะ ต้องเป็นปืนที่เรามีอยู่ในตัวด้วยละมั้ง
ตามมันจะมีบอกไงมันจะมีบอกว่าปืนมีปืนอะไรมั่ง Infinity ได้นี่
แล้วท่านไม่ดูชื่อล่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย PSG1 กับ
เออ
อะไรก็ไม่รู้ไอ S N W อะอะไร จำไม่ได้ โหดูกระสุน สุดยอด
เป็นขาสไนแล้วมึงอ่ะ
ฮะ
นี่ เอาไป
อันนี้สไนป์สุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
อ้าวแล้วประตูเนี้ย
มันปิด
อ้าว
ตรงนี้มันจะกลับ
ต้องใช้สูตรนี้ครับ นี่เพื่อความเท่
ไอ้เนี้ยไอ้ตอนแรกเคยยิงนะยิงให้มันไม่ให้มันเตือนอ่ะเสียงเตือนภัยจะเตือนเอาถ้ายิงผิด
ยิงตัวบนก่อนนะ
ไอ้ตอนแรกยิงผม เออยิงตัวบนก่อน เอา headshot นะเว้ย เอาเว้ย
สวยไป
ช่างมันเปิดเลยกัน
ยิงโอ้โอ้ยิงยิงยิง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ยิงไม่โดนเลย มีคนดิ้นมันเลยไอ้คนนั้นดิ้นมันเลย
ไหนไหน มันอยู่ไหนข้างล่างกันเหรอ
เออ
เอานี่ไปกิน
มาแล้ว ตรงนู้นมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาวิ่งไปวิ่งไปหามันเลย
นี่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 อุ้ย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 แสบตาเขาแสบตาเขาแสบตา
เฮ้ยแม็กนัม
แบงแบง แบง แบงแบงเออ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 แอนอกพบถุงครับยืดอกพบถุง
อยู่ข้างบนไว้
ตามใจท่านเถอะยังไงก็ไม่ลงข้างล่างอยู่แล้ว
โหเอ้ยโหหวัดดีหวัดดี
ปล่อยเขาบู๊ไปครับ
ตายยังวะ กดโล่กูเกลียด
เราแค่เป็นคน support เขาก็พอแล้วครับ โอ้ยระเบิด
อืม
โอ้ยระเบิด
อะไรแล้ว อะไรแล้ว อะไรแล้ว
โคตรโกงอะแม่ง
อะไรเล่า <laughs> อะไรเล่า ไม่โกงก็ได้วะ
อุ้ยระเบิด
อืม
เฮ้ยเก็บลูกกระสุนมาให้ด้วยข้างหน้า
ตี กูเป็นไกด์ให้มึงเลยกูเป็นอะไรกันเนี่ย เตะ แหมแนะนำดีจริงๆเลยแนะนำ
ขว้างระเบิดไปแล้วตูมเออที่นี่ที่ไหน
<laughs> หลบทำไมวะ โอ้ยอะไรวะ
เออตกใจ
เฮ้ยนายทำอะไรนายทำอะไรอ่ะ
จากที่ไหนอะ ดูเขาครับสบายมาก กระสุนไม่มีมันหมด
ลงมาแล้ว
ลงได้ยัง
ได้แล้ว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ปืนพกอีกแล้วกูเก็บหนึ่ง
ไม่ต้องเก็บมาล้อปืนพก
เฮ้ย
อันนี้จำดาวไปไหนอะอ้าวแล้วไปไหนแล้ววะ
ครับ ทันเหรอ
โอ้ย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  ยิงจากไหนวะ เห็นแล้ว
อืม
แป้งนะฮะ จบ ง่ายๆฮะ
เฮ้ยจ้าเอ๋ หักคอ
ลงไปข้างล่างเลยนะ
เออลงมาเลยเสร็จแล้ว Checkpoint
ง่ายๆเลยโอ้กระจอก จอกจอก
เดี๋ยวตรงนี้จะมีพี่เบิ้มมาเว้ย
กากกากกาก
พี่เบิ้ม
กากมาก กากกาก แค่นี้เดี๋ยว
ไอโล
เฮ้ยถัง
หลบ ไอ้หลบไปอันนี้ขอเคลียร์เองมาละ
โอ้โห
หลบไปหลบไปเดี๋ยวจัดการให้
Take cover
โอ้หมอไม่ได้ติด เล็งมาล่อไปล่อไป รอไป
พี่แกสดเกิน
นี่ เอาไปคัด นี่เอาไปคัด อุ้ย
โอ้ยระเบิดนะฮะตายไหม
นี่
โอ้แม่งถึกว่ะ
ตายยัง นี่
ยิงยิงยิงตูดไว้ฮะ
ตายยัง นี่ตายยังตายละ
นี่อ่ะตายแล้ว เป็นเพราะสไนเลยนะเนี่ย
โล
เฮ้ยยา ฉีดยา
ยา
มาฉีดยาดีกว่า
ต้องหรือต้องใช้บัตร2 อันเนี่ย
ฉีดยามาอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
จะฉีดไหม
ไปที่ประตูเลยไปที่ประตูเลย
หรือว่าจะผสมก่อน โอ้ มานี่ เพิ่งอ้าวพื้นที่เต็ม
ไปเองก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่นี่ก่อนวะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
เลยเออ
เออ
ช่างมัน
อ่ะอันนี้ของขวัญมึง
ฮะ
เป็นของขวัญให้
โอ้ยเอามาอีกเอามาอีก
อีโลกไอ้นี่โลกมันเริ่มโลกเอาไป กูมี20
เอ
วัน้
ย
5 นัดในคลัง
แรมครับแรมเป็ด
เดี๋ยว กับระเบิดไม่เอาดีกว่า
หมี
เขามองนักหนา
ขอ
โคตรเท่เลย แหม่ใส่แว่นดำซะด้วย
เออโห
โอ้
ตูม โอ้สุดยอดอะ
ลบลบลบ
ประตูไม่พังอะ แม่งยิงไงวะ
ยิงแขนมันอุ้ย หนักนะเนี่ย
แม่นกว่ากันเยอะครับ
แขนไว้ยิงแขนไว้ยิงแขนไว้ยิงแขนมัน
แม่นกว่ากันเยอะ ผมแม่นกว่ากันเยอะ
ไอตัวบอลยิงไม่ใส่เกราะลืมไปตัวบอลไม่ใส่เกราะ ตายแล้ว
โอ้ สุดยอด สวรรค์เนี่ยชัดมีระเบิดให้เก็บ
ไอตัว RPG จะมีพวกสร้อยเก็บ ไปขายได้ราคาดีเนี่ย
ตัวยากแฮะ อุ
มาซื้อ้
ยนี่เอ้ยกระสุนเต็ม
ศูนย์เต็ม
ยอมสละ
แหม
เดี๋ยวทำเป็น infinity ไม่ต้องหาแล้ว
เฮ้ยมันต้องหาแหล่งด้วย
เออ
ไม่เจอไอ้ตรงไอ้แผ่นฟ้าๆนั่นน่ะยิงด้วย
อะไรวะแผ่นฟ้าไหน
ไม่มีแล้วอันนี้ไม่มีเอาไป
โอ้ย กระสุนเยอะครับเฮ้ย รอเลย chapter เท่าไหร่แล้วเนี่ย
61ไง
อ๋อยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย
ยัง ไกลแล้วมั้งก็จบแล้ว
เวสเกอร์
รอเลย แหม ถึงดูอย่างเงี้ยอายุ48แล้วเนี่ย
<laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 61